The Celebrations on the Auspicious Occasion of His Majesty, the King's Sixth Cycle Birthday Anniversary, July 28, 2024, Monday. Documentary Photos with Sound. Episode 8 The Royal Heart Creates the Spirit and Encouragement of the People. เมื่อวันที่23ตุลาคม2563พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลและอองธุลีพระบาทรับเสด็จภายหลังจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทานวันปิยมหาราช2563ณพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงพระราชปฏิสันฐานกับราษฎรอย่างใกล้ชิดและหนึ่งในราษฎรที่โชคดีคนนั้นคือเด็กหญิงพลอยไพลินเทียนสว่างหรือน้องเมษาอายุหกเดือนในตอนนั้นซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงอุ้มด้วยพระเมตตาพร้อมกับที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงถ่ายภาพน้องเมษา สร้างความประทับใจแก่พระสุนิกรที่มาเฝ้าทูนและอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นอย่างยิ่ง บรรยากาศในวันนั้นนะคะรู้สึกถึงความประทับใจความภูมิใจของประชาชนทุกคน,นะคะที่หลั่งไหลกันมาเฝ้ารับเสด็จไม่ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหนคือทุกคนก็ไม่ลุกออกจากที่ตัวเองเลยอะคะ่ะแล้วก็มีการพูดคุยกันช่วงจังหวะที่พระองค์ท่านเสด็จอะคะ่ะต่างเปล่งเสียงกันว่าทรงพระเจริญดังกล้องทั่วตรงบริเวณนั้นนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นคือตื่นเต้นตื่นเต้นและดีใจมากเลยคะ่ะที่มันเป็นภาพไม่คิดไม่ฝันว่าคือพระองค์ท่านจะทรงเมตาน้องนะคะจังหวะตอนที่พระองค์ท่านสเสด็จยืนอยู่ตรงหน้านะคะ่ะคือเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ท่านอุ้มน้องะคะ่ะคือคือน้ําตาแบบน้ําตาหนุนไหลแบบคือแบบไหลเองอ่ะคือรู้สึกถึงความประทับใจและเลื้มมากคะ่ะ คือสายตาที่พระองค์มองมาคือบ่งบอกถึงความรักความอบอุ่นความห่วงใยที่พระองค์ท่านทรงมีแก่ประชาชนชาวไทยที่ไปรอรับเสด็จในวันนั้นนะคะดีใจค่ะดีใจมากที่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าครั้งหนึ่งพระองค์ท่านจะทรง ถ่ายรูปน้องด้วยฝีมือพระหัตถ์ของพระอ,องค์เองค่ะ,อะตอนที่ท่านเสด็จมาถึงนะคะท่านก็ยกโทรศัพท์มาค่ะขึ้นมาถ่ายรูปน้องค่ะพอจังหวะที่ท่านถ่ายรูปน้องเสร็จแล้วท่านก็ขอขอขอุ้มน้องนะคะหนูก็ให้ให้อุ้มยกน้องให้กับพระอ,องค์ท่านน่ะแล้วท่านก็อุ้ม หนูดีใจแล้วแบบควกภาพตื่นเต้นนะคะแล้วพระองค์ท่านก็อุ้มอุ้มน้องกับพระราชนีคือหนูก็พูดแต่ว่าเป่งทํวแาบทรงพระเจริญทรงพระเจริญอย่างเดียวเลยแล้วน้ำตานิ้ไหลเลยค่ะจังหวะนั้นก็เล่าให้ฟังะคะก็บอกเขาก็คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะคือพ่อเขาก็ได้เอาไปอัดกรอบเก็บไว้อ่ะคะ่ะ พอน้องเขาเห็นนะคะเขาก็ถามว่านี่นี่คือรูปน้องไมสาใช่ไหมนี่คือรูปหนูตอนเด็กๆใช่ไหมแม่ก็บอกว่าใช่ค่ะแล้วก็บอกเขาว่านี่คนที่อุ้มน้องคือในหลวงกับพระราชินีของเรานะลูกนะหนูต้องรักในพระองค์ท่านนะลูกนาะก็สอนเขาก็บอกให้เขาเป็นเด็กดีะคะ่ะให้เขารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราในฐานะที่เราเกิดเป็นคนไทยนะคะ ในวันครบรอบ72ภพรรษาของพระอ,องค์ท่านนะคะหนูก็ขอ,อถวายพระพรขอพระอ,องค์ทรงพระเจริญนะคะมีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอพระอ,องค์เป็นล่มโพล่มใสให้ปวงชนชาวไทยมีพารานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและก็เป็นพ่อหลวงให้กับประชาชนชาวไทยตลอดไปทรงพระเจริญะคะ่ะ